อาจารย์มดดำยิปซีคาราวาน จะพาไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ณวัดอุปคุตจังหวัดเชียงใหม่ ที่แรกคือพระบัวเข็ม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในความเชื่อของชาวพม่า มอญและล้านนา โดยมีความเชื่อว่าสักการะแล้วจะนำพาความอุดมสมบูรณ์มาสู่ผู้บูชา ส่วนอีกจุดหนึ่งนั้นคือองค์พระอุปคุต อานิสงส์ในการบูชาพระอุปคุตคือ ปัดเคราะห์ปัดภัย มีกินมีใช้ มีโชคลาภไม่ขาดมือ ไม่อดอยาก นิยมบูชาในคืนวันเพ็ญพุธ คือคืนวันพุธที่ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำ ว่ากันว่าพระอุปคุตจะแปลงร่างมาเป็นเณรน้อยมารับบิณฑบาตในค่ำคืนของคืนวันนั้น จนเป็นที่มาของประเพณีการตักบาตรในคืนวันเพ็ญพุธ และอีกจุดต่อมาอาจารย์แบบชอบมากองค์นี้ คือองค์ท้าวเวสสุวรรณณวัดอุปคุตที่มีร่างท้วมใหญ่เหมือนเทวรูปของทางเนปาล มีพลังดีมาก มองเห็นไกลๆตั้งแต่หน้าวัด เลยต้องเดินมาสักการะท่านสักหน่อยหนึ่งเพื่อความเป็นสิริมงคล สุดท้ายขอให้เทวดาในวัดนี้ประทานพรให้เธอ มีกินมีใช้ไม่อดอยาก